นะครับข้าวเที่ยงของเรานะครับไม่มีข้าวครับมีต้มปลานิลโอ้โหนภัสยิงไม่ได้นะครับผมนี่นภัสจะกินนี่ครับผมนภัสมือแตก กินข้าวปลากันครับวันนี้แซ่บๆครับผม กินข้าวปลากันวันนี้ นี่ครับผมผลงานปืนสูงครับผม นี่โบโบนะครับไปหานภัสมานะครับนภัสพาเข้าหมายนะครับได้ปลานิลก่อน
โดนเห็นโดนแล้ว
ของแท้ของแท้
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย มาแล้ว
ปาด โหนาทัศน์มือแตกสับแล้วครับผม นี่โบโบเอ้ยสวยงามอีกแล้วครับผม
นี่ครับ โอ้เข้าไหนนี่
เข้าหัว
นี่ครับเล็งหัว
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ เต็มเลยก็มาแล้วครับโอ้โหพอได้ต้มแล้วมาหากับข้าวเที่ยง สวยงามมาครับข้าวเที่ยงเรานะครับไม่มีข้าวแล้วครับมีแต่ต้มปลานิล โอ้โหนภัสยิงไม่ได้นะครับผมนี่นภัสอยู่กินนี่ครับผม
ครับผม
นภัสมือแตก <laughs> กินข้าวป่ากันครับวันนี้
แซ่บ
นี่แซ่บๆครับผม ครับผม ข้าวป่ากันวันนี้
ลองยังไม่กินข้าวเลยพี่น้องไปลุย
ครับผมจวดครับผม
ลุยนะทายลุย ไงช้อนผมขอยืมก่อน
อ๋อนะ
ช้อนไม่ครบคนนะครับทีนี้
ครับผม
ผมขอ
วันนี้ฉุกเฉิน
เอา ผู้ใดกินก่อน
ฉุกเฉิน
ผู้ใดกินก่อนครับผมนี่
ใหญ่โพด
ตักทีเดียวพอ เอาน้ำทาลุย
ร้อนจวดตักเลยครับท่าน
ตักเลยเอาเลย
เคยใหม่อยู่ครับ ครับ
เคยไหม ใช้มือเลย
เดี๋ยวจะได้มีแรงขึ้นยางครับ รอรุ่นนี้ครับ เมื่อกี้เสีย เฮ้เสียดาย นาทัศน์ครับผม กรอกน้ำ นาทัศน์ครับผมข้ามอยู่ฝั่งนู้น วิ่งมาเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะปลดปลาหมอตะกับนะครับ โดนวิ่ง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 ไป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 วิ่ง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 ชโด ตัวเท่าข้อมือ เออ โอ้ยใจหนุ่ยกูหนุ่ยโอ้ โดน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  แม่ ไหลมา ไหลมาตรงเนี้ยที่ไหนได้ ไหลมาจิบให้ยิง โอ้ สวยงามครับผม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย จะดูครับผม โอ้ยเนี่ย ไซส์สอง ไซส์สองได้ครับโอ้ตัวใหญ่ เฮ้ย จิบต่อหน้าเลย ได้ช็อตได้ช็อต เปิดขึ้นยาง แล้วก็กำลังจะไอ้นี่อยู่ที่ไหนได้ว่ายมา ไม่โดนนะ ปะนิน อะไรวะ เฮ้ยโดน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  เพิ่งโดนเพิ่งโดนยิงตั้งนานไม่โดน ใช่ครับผม โดนแล้วโดนแล้ว กล้องน่าจะไม่ทัน ไม่แต้มแล้วโอ้ โอ้ แต้มสองครับผม โอ้สวยงามครับผม ไซส์เกือบโลไซส์โลมั้งเนี่ย แต้มสองครับอีกแต้มอยู่นู่นครับนู่นนู่นอีกแต้มนอนอยู่นู่นครับผมนู่น แต้มสองครับเปิดกล้องไม่ทัน มาไว โอเคครับผมเก็บครับ เราก็เก็บไปสองแต้มแล้วครับนู่นครับหนึ่งแต้มสองแต้มแต้มแรกอยู่นู่นครับนี่แต้มสองอยู่เนี่ย ยิงตรงเนี้ยครับผม เดี๋ยวไงเฝ้าต่อกันเลยครับ ไปขึ้นยางรอต่อเลยเผื่อมีมาอีกนภัสอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นยางต่อเลย เฝ้าต่อเลย ไหลมาจากนู่นครับบางนี้ เฝ้าต่อครับเผื่อมีแต้ม เผื่อไหลมา นึกว่าจะไหลจากนี่มาไม่มานะครับไหลจากนู่นมา มารออยู่นะ สับเลย ปลาอะไรเนาะปลาหมอตะกับวะ จริง จริง เท่าฝ่ามืออ่ะ <laughs> หมอกลับเนี่ย เท่าฝ่ามือ เห็นลอยมา ตะคุ่มตะคุ่ม ผมหมอตะกลับตัวประเก็บเลยครับผมไซโป้ นะ ปะนินปะนิน จอดจอดจอดอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนไปแล้ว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 จอดจอดจอดไม่จอดนะไปแล้วนะ ชิบหายเอ้ยยิงป่า
ไม่ใช่เหรอมือผมเมื่อยแล้ว
ชั่วโมงเดียวครับหลังกินข้าวเสร็จเราก็ได้ออกหมายนภัสบอกว่าให้เดินเข้ารูเนี้ยไปเนี้ยเดินตามตูดไปครับ พอเดินตามตูดไปไปเจออะไรครับนี่ ปลานินครับแต้มแรกแต้มที่สองก็ปลานินแต้มที่สามปลาหมอตะกับปลาหมอช้างเหยียบครับตัวปลาเอฟเลย แต้มที่สี่ชะโดครับชั่วโมงเดียว
หมาเฉย
หวานเฉยหวานเจี๊ยบ <laughs> นะครับวันนี้เราก็มีนภัสแล้วก็นทัศน์นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวยังไงพาออกหมายอีกทีนึงยังไงเดี๋ยวนัดกันอีกทีเนาะ ว่าจะได้ออกหมายเมื่อไหร่วันนี้ก็ครับผมได้แต้มแล้ว2ผลงานประมาณนี้ครับผมโอ้หวานเจี๊ยบกลับบ้านกันโอ้ร้อนมากครับ
เนี่ยมะม่วง
ชั่วโมงเดียวครับผม
มันเป็นมะม่วงเบอร์นะเนี่ยแต่ตอนนี้ว่าเขาคัดหัวกระเด็นออกไป <coughs> เนี่ยเบอร์เนี้ย
มาแล้วครับเราก็กลับบ้านกันแล้วนะครับ หมดวันแล้วครับวันนี้แดดร้อนเพลียแดดมากครับก็พอได้แต้มกันเนาะ แม่นภัสครับผมนภัส ยังไง แยกย้ายกันเลยครับวันนี้ ออกจากหมายลับนะครับผม
อ๋อน้ำนี้
นะ คนละทางนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับน้ำสวัสดีครับ
โดนครับ ปลาอะไรไม่รู้ เหมือนปลานิล ปลานิลน่าจะเป็นปลานิลหรือเปล่า ปลานิลครับผม โอ้ไซส์สวย ไงอยู่ไงอยู่ ฮะ โอ้ สวยงามครับผม นี่ ปืนศูนย์ครับผมโอ้โห มาล่องมาแล้วถอยลงไปแล้วครับติด safe ตอนแรก ปลด safe เลยยิงอีกทีหนึ่งโดนครับผมปืนศูนย์ แต้มสองครับเปิดกล้องไม่ทัน มาขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ตัวไหนเดียว ตัวเล็กทีเดียวครับ <laughs> ตัวน้อยนึงครับผม <laughs> ครับผม มาขึ้นอยู่ไม่ได้เปิดกล้องครับ สับเลย เก็บครับผม
พูดตัวใหญ่
ใจ
ไปหุ่นเลย
ใช่อ่ะ
เอามือก่อนเนี่ยเอามือก่อน
ครับ เห็นเด้เห็นเด้
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
<laughs>
แม่นเป็นเวลาทอดตัวน้อยเนี่ยตัวใหญ่เพิ่มกินดอก
ซับตัว โอ้ยโทษโทษนะโทษโทษโทษโอ้
โอ้ โห
เอ๊ะ
คือตัวน้อยเดี๋ยววะ
<laughs> โทษโทษนะโทษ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 
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ ผมพ่อใหญ่กว่านี้หน่อย
หรือผมสิเฝ้าต่อช่วงนี้แหละมันมาเลยเนาะ
ตามใจน่ะ อันหน้าสิพอต่อผมสิเมื่อก่อน
โอเคหน้าเมื่อก่อนก็ได้ผมสิเฝ้าอีกจะเข้า
หน้าไปขึ้นมองหน้านั่นจังสิล่ะแล้วก็ใหญ่กว่านี้พร้อมนะ
โทษโทษโทษหน้าโทษโทษ
เดี๋ยวผมจะตัด
หน้าฝากใส่ถังแน่กันนั่น ผมสิจอบต่อด้วยมันนั่น
โอเคเดี๋ยวผมจะกลับเลย
ครับผม
เอามันมาหน้าผมเมื่อกันเด้อหน้าดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับครับผมนวัดขับรถดีๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับส่งผลงานโดยรวมนะครับวันนี้ หมดวันเลยตั้งแต่เช้า มาได้สับตอนบ่ายนะครับดูผลงานกันนะครับ นี่ครับผม ผลงานปืนศูนย์ครับผม ปนินโบโบเลยครับ ไปหาณทัศน์มานะครับณทัศน์พาเข้าหมายลับนะครับ ได้ปนิน2ตัวปลาชะโดตัวแล้วก็หมอตะกับ1ตัวครับผม แล้วก็ขับมาระหว่างทางตรงบางขามนะครับได้ปนิน แล้วก็ลูกปนินอีก2ตัว นะครับผมประมาณนี้นะครับผลงานวันนี้ พอได้มีแต้มครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสายล่าด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้มีผลงาน ส่งผลงานคราวหน้านะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย พอได้มีแต้มครับ ตะวันตกดินนะครับผม นู่นเสียงนกเสียงกาเสียงกระเบา ลองเจียวๆนะครับ สวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผม พอได้มีผลงานครับ สายล่าเสาะกราวครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ